เฮ้ยกัด ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่ไงอยู่ อยู่ดิอยู่ เฮ้ยนี่ไงตัวโอ้ย เฮ้ยกัด เอาอยู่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  วายย้อนวายย้อน นี่ไงอยู่ นี่ไงเฮ้ยกัด นี่ไงอยู่ดิอยู่จนได้อยู่จนได้อยู่จนได้โคตรตึง สวัสดีครับผมเจมส์ Pro Fishing Street นะครับไม่ได้เจอกันนานนะครับวันนี้ผมออกมาตกปลาแล้วครับห่างหายกันไปนะครับผมก็ไม่ได้ไปไหนนะผมก็ย้ายบ้านนะครับมีภารกิจย้ายบ้านก็เลยห่างหายไปพักนึงฮะตอนนี้ผมอยู่ที่หมายคลองสองถนนเทพรักษ์นะครับตอนนี้เนี่ยข้างบนผมจะเป็นสะพานที่ข้ามไปสู่ถนนวิภาวดีนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองแล้ว วันนี้อากาศโคตรร้อนครับแดดร้อนมากนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่าครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมด้วยนะครับหมายเนี่ย มันเป็นแบบเหมือนน้ำขังอะ เราต้องลองเข้าไปตีดูครับว่า มันจะมีตัวหรือเปล่าครับ อืม เป็นหมายน้ำขังนะครับ อืมเหลี่ยมนี้แม่งตียากว่ะ อืมฟิปปิ้งไป มาลองดูใหม่ เมื่อกี้ตีอยู่ ฝั่งกำแพงนะแต่ว่า เหลี่ยมมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เลยย้ายมันอยู่นี้ดีกว่า ผมว่าต้องมีคนมาตีว่ะ เดี๋ยวนะ อืม อือหือ ฟู่ ค่อยๆแกะใจเย็นๆนะครับ การแกะฟู่ ต้องใจเย็นเท่านั้นนะครับถึงจะ แก้ได้ ใจร้อนนี่ตัดขาดอย่างเดียวมา ลองดูดิ โรลลิ่งไหม อือหือ สวย เป็นหมายน้ำขังเฉยๆอ่ะ ผมก็เดาว่ามันอาจจะมีปลาหลงเหลืออยู่บ้างนะ อืม ไม่น่าจะมีตัว มีแต่ปลาเล็กๆว่ะ ผมว่าจินตนาการไปเรื่อยว่ามันจะมีตัวนะครับ นี่ไม่รู้ปลาอะไรขึ้น เฮ้ยกัด ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่ไงอยู่ อี หมี นี่ไงอยู่ อี หมี โหทำไมจะไม่มี ขึ้นมาเลยเชื่อไอดีด้วยขึ้นมาเลยเชื่อ ไอดีด้วย โอ้โห ทำไมจะไม่มี ผมบอกแล้วว่ามันมันมีมันก็ต้องมี สุดยอด นี่มาแล้วครับปลาช่อนบ่อร้างนะครับ แถวแถวคลองสองถนนเทพรักษ์นะฮะ ผมมาตามอยู่สองวันนะครับเนี่ยเจอจนได้นะครับ โหยไซส์ดีเลยนะเนี่ยประมาณสัก สามสี่ ขีดได้เนี่ยกัดหรรษาสไปซ์ เจ็ดจุดห้า เซนนะครับยาง ที พี อี นะฮะสีแซลมอนนี่สีโปรดผมเลยนะ ผมนึกว่าหมายเนี่ยมันจะไม่มีตัวนะครับตีไปตีมา เค้นไปเค้นมาเจอจนได้นะครับ ไป เดี๋ยวไปปล่อยกันดีกว่าครับปลาช่อนตัวนี้นะครับ ได้จากบ่อร้างข้างๆคลองสองนี่เองนะฮะผมแล้วผมว่าในอนาคตนะครับไอ้บ่อร้างเนี้ยเขาจะต้องมาถมมันแน่เลยนะครับมันก็จะ ตายนะครับคาบ่อร้างนะครับผมก็จะปล่อยลงคลองดีกว่าครับ โอเคก็เจอกันใหม่ ไซส์สองโลนะขอบคุณที่มา ไปออกลูกหลานเยอะๆมา คลองสองถนนเทพรักษ์นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ เวลา สามโมงกว่าแล้ว เฮ้ยอะไรวะ น้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็น หรรษาสไปซ์ ที พี อี เจ็ดจุดห้า นะครับ เขาเรียกแบบ Super Texas Rig ไปลุยเลย ไม่รู้แถวนี้จะมีป่าวะ ลองลุยดู เฮ้ยกัด หุยวิ่งแล้ววิ่งแล้วอือหือ โอ้โหย อะไรวะ อือหือ อุตส่าห์สายวิ่งแล้วด้วย โอ้โหแม่งเอ้ย ช้าไปนิดนึง โอ้โห ติดอะไรก็ไม่รู้ครับ โอ้โหติดถุงซะก่อนดูพาเข้าถุงอ่ะ โอ้โหเสียดาย มีไซส์ด้วย อ้าย อือหือ แสบจริงๆ ผมต้องไปกู้เหยื่อก่อน เนี่ยต้องลงไปกู้เหยื่อนะครับโอ้โหแม่งเนี่ยกัดอยู่ตรงเนี้ย มีไซส์ด้วยโอ้โห เราต้อง วางคันไว้ก่อน เกี่ยวสายไหม โคตรแสบเลยว่ะ ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ โอ้โหมีมีไซส์เลยอะ น้ำหมายแตกเลยโอ้โห เนี่ยแม่ง มาติดไอเนี่ยเสื้อผ้าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โหตกปลาแม่ง ได้เสื้อผ้าเฉย ปลากัดวิ่งเลยนะ มากรุงเทพแม่งอย่างเงี้ย หืมเข้าเต็ม เต็มแง่งเลย อืม ถ้าไม่มีครีมก็ลำบากอ่ะหืม ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวลองตีมาอีกที มา หมายแนว Urban Street คลอง สอง ชุมชน อะไรผมจำไม่ได้ ผมย้ายบ้านมาใหม่แล้วครับ ก็ลอง หาหมายใหม่ดูเรื่อยๆนะครับ นี่ ตรงตรงงานครับ ใน Urban Street เมื่อวานผมมาแล้ว เวลาไม่พอว่ะ ก็จะเป็นเหลี่ยมแบบตามเสาตามอะไรเงี้ยโคตรสวยอ่ะเพื่อนๆ แต่ว่าต้องตีท่า street ได้นะ ถ้าตีท่า street ได้คุณก็จะ เข้าชุมชนได้อย่าง กัด อยู่ดิอยู่ อยู่ อยู่ดิ นี่ไงบอกแล้ว ว่ามี ขึ้นมาเลยชา ขึ้นมาเลยชา โอ้โหปลาช่อน คลองสองเทพรักษ์แนว Urban Street Fishing นะครับมาจนได้ครับ นี่มาแล้วครับ ปลาช่อนคลองสองเทพรักษ์นะครับนี่อยู่ในชุมชนอะไรผมจำไม่ได้ ก็ตะลุยในชุมชนมาเรื่อยๆนะครับนี่ผมย้ายบ้านมาใหม่ครับผมเลยมา survey นะครับ เมื่อวานผมมาเย็นไปหน่อยครับก็เลยแบบไม่มีเวลาเนี่ยวันนี้ เนี่ยโดนเลย กัดหรรษาสไปซ์ เจ็ดจุดห้า เซนยาง ที พี อี สีแซลมอนนะครับ โหสุดยอดผมว่าแล้วมันต้องมี นี่ คราวก่อนครับ gripper ผมหลุดติดไปกับปากปลานะครับ ผมก็เลยซื้อใหม่แล้วมีมีของข้อมือด้วยไปเดี๋ยวไปปล่อยปลากัน โหไซส์ดีเลยเนี่ย ประมาณสามขีดได้ ยังไงก็เจอกันใหม่ไซส์สองโลเลย ขอบคุณที่มากัดนะ ไป ไป มา โอ้โหหมายโคตรสวยอะ Urban Street ที่ผมแบบชอบเลยนะครับ ถ้ามีตัวนี้ โดนแน่นอน แต่เวลาวัดนี่ต้องระวังนะครับ เพราะว่าข้างบนนี่ <coughs> เป็นปูนอย่างนี้นะครับมีตะปูด้วย มีตีจิบ มีตัวจิบมาเมื่อกี้ ตีเข้าช่องนั้น สวยว่ะ เฮ้ยโหกัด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  นี่มีตามีตัวตามมากัด แต่กัดไม่โดน เฮ้ยนี่ไงตัวโอ้ย อือหือเอาหุยรูด โอ้โห ใหญ่ด้วยใหญ่ใหญ่ โอ้โห เห็นสายมันวิ่งแล้วผมก็เลยวัดเลยนะครับอือหือว่าแล้วต้องมีตัว โอ้โห เพื่อนๆโคตรเสียดายเลยเมื่อกี้ปลากัดนะครับแต่ว่า ผมเห็นมันกัดแล้วมันคุดเลยนะฮะแล้วก็สายวิ่งเลยนะผมก็วัดเลยนะครับโหไม่อยู่ว่ะ
สายขาดหรือเปล่า
ไม่ขาดครับ ปลาหลุดครับ <laughs> วัดติดแล้วแต่ว่าปลาหลุด
อ๋อ
ครับ
ก็เลยไม่ได้เลย
ก็เลยไม่ได้เลยเห็นตัวแล้วครับตัวประมาณแขนเนี่ยครับ
อืมได้กี่ตัวแล้วแบบเนี้ย
จ้ะ ได้ตัวหนึ่งแล้วครับ ครับ <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> มา ลองดูหมายนี้ ถ้ามีเด็กนั่งอยู่มันคงจะระแวงอ่ะ ไม่น่าจะมีปลา ว่าแล้วต้องไม่มี เพราะว่ามีน้องนั่งอยู่นะครับ แต่ก็ไม่แน่ครับบางทีมันอาจจะ หลบอยู่ตรงเสาก็ได้นะครับ ตีไประยะไกลดู รันเวย์ยาวๆเลยนะ เฮ้ยกัด โอ้โหไม่อยู่ โอ้เอาเหยื่อไปเลย โอ้โหวัดแรงไปหน่อย โอ้โห เฮ้ย เอาเหยื่อไปเลยนะครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้วัดแรงมาหน่อยนะครับโอ้โหดูดิ เหยื่อหายไปเลย มาผมเปลี่ยนเป็นสีขาวมาครับ
ใส่ถุงเท้า
หรรษาสไปซ์ เจ็ดจุดห้า เซนนะครับ เข้า rig แบบ Super Texas Rig มา
เหยื่อพี่หายเหรอ
ก็ตะกี้ไปกับปลาแล้ว
ไปกับปลา
<laughs> ปลามันกัดโดนแต่ตรงตรงหางอะมั้ง
ดีไม่โดนตะขอ
ถ้าโดนตะขอก็ติดติดแล้ว
เพื่อนหนูทำทั้งทั้งตะขอทั้งเหยื่อไปกับปลาเลย
เหรอ แล้วแต่จังหวะเนาะ
ถ่ายคลิปเหรอ
ใช่ มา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  ขออีกทีขออีกทีเนี่ยรันเวย์ยาวๆ กัดแน่นมาก เอาเหยื่อผมไปแล้วตัวหนึ่ง โอ้โหเมื่อกี้แบบ สายวิ่งปู๊ดแล้วนะ โอ้โห ตอนนี้ก็ ห้าโมงครึ่งแล้วครับใกล้หกโมงแล้วแสงใกล้หมดแล้ว มาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยมาหน่อยขอแบบไซส์โล ขอไซส์โลเลย เฮ้ย ชิบหายแล้วโอ้โห เอ้ยลงไปติดอะไรวะติดเลยนะครับอือหือ สวยแล้ว ผมยังไม่ทันลากเลยเนี่ย ลงไปมันติดเลยนะครับ โอ้โหเพิ่งมัดช็อคมาใหม่ด้วย นั่นจะต้องพีชีพนั่นไง เรียบร้อยพีชีพอีกแล้วไปทั้งสายหน้าเลยอ่ะโอ้โห หมาย แนว Urban Street นะครับ คือ อุปสรรคมันเยอะมากตีลงไปอ่ะ ผมยังไม่ทันกอตีลงไปติดเลยนะครับไม่รู้มันติดอะไรเหมือนกันนะครับโอ้โห โอเคเดี๋ยววันหน้าค่อยมาแก้มือแล้วกัน วันนี้ก็ น่าจะพอแค่นี้แหละเพราะเวลาเวลามันจะหมดแล้ว คงจะเปลี่ยนสายหน้าไม่ทันแล้วนี่นะครับสายที่ผมดึงมาแล้วมัน กลายเป็นกระจุกแบบนี้เลยเสียดายนะครับ แต่ก็ต้องรับผิดชอบต่อสังคมนะฮะ ก็ตัดทิ้งเลยครับแล้วก็ ทิ้งขยะนะครับเดี๋ยวมันจะไปพันแบบที่ผมโดนโอเค ลองลอตเตอรี่ดู ตีไปตรงกลางนี้หมดสิทธิ์นะครับต้องลอตเตอรี่อย่างเดียว เฮ้ยกัด เอาอยู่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  วายย้อนวายย้อน นี่ไงโอ้โห นี่ไงโอ้โห โอ้โหลอยเลย ตัวใหญ่ด้วยโอ้โหอุตส่าห์ อุตส่าห์เดินมาวัดนะครับ ไม่อยู่ ขึ้นมาโดดเย้ยด้วย โอ้โห ไซบึ้มเลยอ่ะ โอ้โหเพื่อนๆเมื่อกี้นะครับ ปลาช่อนไซบึ้มเลยนะครับประมาณผมว่าหกเจ็ดขีดอ่ะ โอ้โหกัดแล้วแบบ พาล่างเลยนะครับผมก็ส่งแป๊บหนึ่งนะครับมันว่าย้อนผมก็เลยวิ่ง วิ่งย้อนสายไปวัดนะครับไม่อยู่นะแม่งโดดลอยเห็นตัวเลยเสียดาย ตีไงวะเนี่ย ตีลอดไปอย่างเงี้ยเหรอ ยากว่ะ หมายในโอเวอร์ซีนะครับ หาเหลี่ยมตีให้ได้ มันจะเป็นแบบเป็นแนวเสา เป็นบ้านที่พังแล้วอ่ะที่เขารื้อถอนออกไปนะครับ มันก็จะกลายเป็นตอตอแบบเนี้ย เราก็ตีตามตอเผื่อปลามันอยู่แถวตอตอนะครับ คือเอ้ยยังไงโอ้ย นั่นไง โอ้โห ไม่อยู่ กัดแล้วแม่งมุดเลยแม่งอยู่ตรงเสาพอดีเลยครับ ผมกะว่าแม่งกัดแล้วแม่งติดเลยแม่งอื้อหือ โอ้โหเหยื่อปิ้นเลยดูดิพี่เพื่อน โหเพื่อนเหยื่อปิ้นเลยนะครับเมื่อกี้มันกัดนะครับ ตรงเสานั่นเลยอ่ะ กัดแล้วก็แบบมุดเลยนะครับโอ้โหตัวใหญ่ด้วย เอาไหมไหม เปลี่ยนเหยื่อก่อน โอ้เมื่อกี้ปลากัด ตัวใหญ่ด้วยนะ กัดแล้วแบบ มุดเลยนะครับ มุดตอนทันทีทันใดเลย เนี่ยต้องใช้แบบคันค่อนข้างจะ แข็งนิดนึงครับผมใช้ปลาสิบหกนะครับ ถือว่ามันกัดแล้วติดเลยนะครับ ต้องใช้เบ็ดให้มันท้องกว้างหน่อย เวลามันกัดจะได้เพิ่ม เนื้อที่ในการ อ่าวัดติดนะครับเซตฮุก โอเค นี่ใช้เป็นสีเขียวเหมือนเดิม หรรษาสไปซ์ เจ็ดจุดห้า เซน สีเขียวเข้า rig แบบ Super Texas Rig นะครับ มา ขออีกทีเนี่ยเหลี่ยมนี้เลย ปลามันอยู่ตามตอนะครับผมว่านะมันกัดแล้วกระชากลงเลยนะครับ ต้องวัดเลยนะครับ ไม่อยู่แล้ววะ ปลาอะไรจิบไม่รู้ครับ ตีดักดู โอ้โห กัด ไม่อยู่โห บอกแล้วไม่อยู่ตามตอ คือมีเวลาตัดสินใจแบบเสี้ยววิเลยนะครับ โหยยากว่ะ ยากจริงๆเพื่อนๆโห มามาอุตส่าห์เจอแล้วนะครับโอ้โห แม่ง คือกัดแล้วมันพามุดตอเลยนะครับ มีตัวมันกัดแน่แต่ว่า น่าจะเป็นไอตัวเมื่อกี้ที่กัดตรงนี้แหละ กัดอย่างแรงเลยนะครับ เฮ้ย คือต้องชิงไหวชิงพริบกันแบบสุดๆอ่ะ โคตรยากว่ะ ไม่มีเวลาให้ส่งเลยนะครับ ต้องวัดเลย เบ็ดต้องคมนะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมจะ ใส่เบ็ด ตัวใส่เบ็ดหนึ่งตัวกับเหยื่อหนึ่งตัวไปเลยนะครับ เนี่ยต้องตีหาปลาให้ได้ ตีแบบเหมือนว่าตีป้อนเข้าปากไปเลย เฮ้ยกัด นี่ไงอยู่ดิอยู่จนได้อยู่จนได้อยู่จนได้ นี่ไงอยู่ดิ อยู่จนได้ อยู่จนได้อยู่จนได้ อยู่จนได้ขึ้นมาเลยเชื่อ ขึ้นมาเลยเชื่อ โอ้โห เจอจนได้ โอ้โห โคตรยากเลยเพื่อนๆสำเร็จแล้วนะครับโอ้โห เอาจนได้ นี่มาแล้วครับ ปลาช่อนคลองสองถนนพหลโยธินนะครับ อือหือ แต้มนี้แม่งมาโคตรยากผมบอกเลย เป็นแต้มที่ยากมากเพราะว่าผมตีแล้วผมต้อง แบบตัวมันนะเวลามันกัดอ่ะมันจะพาเข้าตอเลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นแบบซากไม้ครับมันจะแอบอยู่ตามตอไม้นะครับพอมันกัดปุ๊บนะครับมันจะพาวิ่งเข้าตอไม้เขาต้องวัดเลยนะครับเนี่ยผมวัดวืดไปสองสามรอบนะครับเนี่ยรอบนี้ติดจนได้นะครับนี่นะครับกัดหรรษาสไปซ์ เจ็ดจุดห้า เซนสีเขียวนะครับเต็มปากเต็มคอไปเลยนะฮะ สุดยอด โคตรตึง อือหือดูไซส์ครับ ใช้ได้ประมาณ ครึ่งโลได้ตัวนี้ ถือว่ามีไซส์เลยนะ โอเคเดี๋ยวปล่อยไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ไซส์สองโลขอบคุณที่มา เดี๋ยว เกี่ยวห่วงไว้ก่อนเดี๋ยวหลุดไป มาแนว Urban Street ครับ โอ้ปลาช่อน ปลาช่อนน้อย นั่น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  โอ้โหโหดซะด้วยอะไรไล่กัดลูกปลา ต้องตียัดเข้าไปในใต้บ้านนี้ให้ได้นะครับ สวย เฮ้ยกัดว่ะ โอ้โหโอ้ยเหี้ยโอ้โหมันวัดไม่ได้ โอ้โห <laughs> วัดไม่ได้นะเพื่อนๆปลาลากไปนู่นแล้วว่ะ โอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมรู้แล้ว ถ้ากัดอีกทีนะ เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างเพื่อไปวัดปลานะแม่งเนี่ยมันติดข้างบน โอ้โห มา มาอันนี้ ถ้าพิชิตได้ผมก็จะดีใจอยู่เหมือนกันนะครับ ทำปลาหลุดไป สองตัวแล้วมั้งหมายเนี้ย เฮ้ยนี่ไงกัด เอ้ย ตัวที่สามหลุดอีกแล้ว อือหือ อุตส่าห์มีตัวกัด โอ้โหนั่นนะฮะ อีกแล้วหลุดตัวที่สามโอ้โห ลองซ่อนเล็กๆนี่นะ ไม่มี ยากว่ะ ต้อง skipping ยาก ตีเลาะ ด้านข้างนี้แล้วกัน เฮ้ยกัด เอาไปแล้วไปแล้ว นี่ไงอยู่อยู่ โอ้โหมาพอดี โอ้โห มาพอดีเครื่องบินมาพอดีขึ้นมาเชื่อ ขึ้นมาเชื่อ โอ้โห เครื่องบินมาพอดีเลยนะครับ ไซส์สวยด้วยนะ สองสามขีดได้ อือหือ มาแล้วครับ ปลาช่อนคลองสองเทพรักษ์นะครับนี่ ไซส์สวยนะครับประมาณสัก สองสามขีดได้ โอ้โห ตามหานานมากนึกว่าจะไม่เจอแล้วนะครับเนี่ยกัดหรรษาสไปซ์ เจ็ดจุดห้า เซนสีเขียวนะครับเข้า rig แบบ Super Texas Rig นะครับ โอ้โหเกือบจะ เกือบจะค่ำจะมืดก่อนแล้วนะครับดีนะครับที่มาได้ตัวนี้นะครับสุดยอด มา เนี่ยครับเบ็ดผมนะครับจะ บีบเงี้ยงไว้นะครับ นี่ครับ เวลาปลดจะได้ปลดง่ายนะครับผมบีบ บีบเงี้ยงเบ็ดไว้ทุกตัวเลยนะครับ เพราะว่าผมตกแบบ catch and release อยู่แล้วนะฮะก็ จะได้ปลดง่ายๆนะครับ ไป ไปออกลูกออกหลานเยอะๆเจอกันใหม่ไซส์สองโลขอบคุณที่มา ไป ว่าส่วนใหญ่กัดก็แบบว่า กัดยาก ตีเข้ามาข้างใน กัดติดครับอุ้ยกัด อยู่ไหม นี่ไงโอ้โห ตัวเล็ก ไม่น่าเลย เฮ้ย ตัวเล็กนะครับกัดสไปซ์ เจ็ดจุดห้า เซนนะครับ สีเขียวโอ้โห ตัวเล็กจริงๆไม่อยากวัดเลยแต่ผมก็ตอนแรกก็นึกว่าผมก็นึกว่าตัวใหญ่มันมันกัดแบบแรงเหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวปล่อยเลย อ่ะเดี๋ยวปล่อยเลยตัวนี้ ไป โตก่อนแล้วค่อยมาเจอกันใหม่ ครับตอนนี้ผมว่าจะกลับบ้านแล้วครับ ก็มา ที่หมายคลองสองเทพรักษ์นะครับ เป็นช่วงที่น้ำแบบดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับแต่ว่าน้ำเป็นแต่ว่าน้ำก็ไม่ใช่น้ำคำมาเป็นน้ำที่แบบว่าผมว่าโอเคอะตกได้นะครับลักษณะหมายนะครับก็จะเป็นหมายแนว Urban Street Fishing นะครับก็จะเป็นแบบชุมชนแล้วก็เป็นบ้านที่ถูกรื้อถอนออกไปนะครับเราต้องตีไปตรงเสาตรงที่แบบ มันน่าจะไม่น่าตีเข้าไป แต่เราก็ต้องเสี่ยงตีเข้าไปนะครับเพราะว่าปลามันอยู่ตรงนั้นแล้วโห set hook ยากมากเป็นเป็นการตกที่ยากมากคือว่าพอปลามันกัดเราต้อง set hook แบบ แป๊บเดียวครับหรือว่าต้องเสี่ยงวัดเลยนะถึงจะได้ตัวนะครับ ก็ได้ trophy มาตัวหนึ่งแล้วก็ได้ไซส์ประมาณ สามสี่ ขีดถึงครึ่งโลประมาณนี้ครับฝากเหยื่อยางจากค่ายหรรษานะครับมีหลายรุ่นหลากสีหลายแบบนะครับมีทั้งเหยื่อผิวน้ำและใต้น้ำมีทั้งงานชะโดงานช่อนงานกระพง งานปลาบ่อปลาอะไรมีหมดนะครับฝากช่อง Pro Fishing Street ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เครื่องบินมาแล้ว ก็เดี๋ยวกลับบ้านเลยแล้วกันเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ